โอ้ยต้องแบบ
เราไกลกันเหมือนกันเนาะอ่ะ หรือว่าเราใช้วิธีวิ่งไปถามอย่างนี้ดีป่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวพี่วิ่งไปถาม
ไม่ได้ได้
ได้
พี่เหนื่อย อ้าวที่ขออนุญาตถามคำถามแรกเลยครับ ความรู้สึกในการได้ทำโปรเจกต์พิเศษครั้งนี้ระหว่าง โฟร์ อีฟ กับ PUBG Mobile Thailand เป็นอย่างไรบ้างครับ พี่ขอตัวแทนหนึ่งคนตอบคำถามนี้ครับ เลือกให้เลยเหรอ
ไม่ใช่ member โยนแล้วนะ
อันนี้เลือกให้เลยด้วยอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ และขอบคุณสำหรับที่เลือกดิฉัน เพราะว่าเตรียมคำตอบมาดีมาก
อ๋อ
Thank you so much พับ จี Mobile
ยาก
ขอบคุณทาง พับ จี มากๆนะคะ เป็นเกียรติมากๆที่พวกเรา โฟร์ อีฟ ได้เป็นส่วนร่วมในส่วนหนึ่ง เป็นส่วนร่วม ยังพูดถูกไหมวะ
ถูกถูก
เป็นส่วนร่วม
อ่าก็ได้
กับ แคมเปญนี้บอกเลยว่าสนุกมาก
อ่า
ครั้งแรกที่ตอนพี่ๆทีมงานมาบอกว่าเออเราจะได้ร่วมงานกับทาง PUBG Mobile คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นเกมที่แบบเบอร์ใหญ่มากๆ แล้วในนี้ก็มีmember ที่แบบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะได้ไปอยู่ในเกมเหรอ เราจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มี costume เป็นแบบลาย โฟร์ อีฟ มีปืน มีเครื่องปืนลาย โฟร์ อีฟ หรอ คือดีใจมากๆ เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ร่วมงานกับ PUBG Mobile แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆ ก็ขอบคุณทาง PUBG Mobile มากๆ นะคะ ที่เลือกพวกเรานะคะ
เย้ปรบมือให้ PUBG Mobile Thailand หนึ่งทีครับ เย้ ทีนี้อยากให้เล่าคอนเซ็ปต์ เอ็ม วี คร่าวๆให้ฟังหน่อย คือครั้งนี้มาเป็นแบบสาวชุดหนัง แซ่บเผ็ดไฟลุกบุกป่าเข้าดงตีงู
ตีงูด้วย
มีงูด้วย
ตีงูกินแอปเปิ้ลต่างๆ อ่ะ เล่าคอนเซ็ปต์คร่าวๆให้ฟังหน่อยครับ
ก็คอนเซ็ปต์ของ เอ็ม วี นี้มันเหมือนกับว่า เรากำลังไปหา target target หนึ่ง
อืม
ซึ่งแต่ละคนมีแบบหน้าที่เป็นของตัวเอง มีหน้าที่แบบขับเครื่องบิน
อ่ะ
ส่วนเราแบบเฮ้ยดูเป้าหมายล็อกเป้าหมาย แล้วทีนี้เราก็แบบขับเครื่องบินไปยังที่ที่ที่หนึ่ง แล้วเราก็กระโดดลง ซึ่งที่นั้นอะเหมือนแบบเป็นเอ่อ
ป่าอีเดน
ยางปะ
ไม่ไม่เป็นโซน
ไม่ถึงปะ
เป็น
เออเป็น toxic zone เป็น red zone เหมือนกับที่นั่นแบบเป็นป่าเป็นควันพิษอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
เราเดินไปเรื่อยๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอให้เล่าคอนเซ็ปต์ไม่ได้ให้เรานิทาน
เอาเหรอ
อีกเดี๋ยวเด้ออีกเดี๋ยวเด้อ
โอเคอีกนิดนึง
กระชับนิดนึง
อีกนิดหนึ่งจบละ
และหลังจากนั้นเจอแทนจบค่ะ
ชับไป
อ้าว
จากตรงกลาง
จบแล้วเลย
อ่ะ
เราหา target
ช็อต
หา target
เออ
ช็อตมาก ก็คือคล้ายๆจะเป็นแบบตัวละครในแบบ PUBG Mobile แหละที่แบบได้รับภารกิจไปตามหา target แต่ว่าคนอื่นเขาทำนู่นนี่นั่นเธอแต่งหน้านะใน
ใช่ ใช่
เอ็ม วี อ่ะ
หนูเหรอ
เอออ๋อไม่ใช่หรอล็อก target อยู่
ทุกคนเราต้องเคลียร์แป๊บนึงว่าแต่ละคนเนี่ยจะเห็นว่าอีตลับแป้งพันอะมันคือตลับแป้งแต่มันไม่ใช่
เออ
ทุกคนพันไม่ได้เสริมสวยพันกำลังหาเป้าหมายอยู่
อ่า เออ
เออ
เป็น จี พี เอส จี พีเอส
ใช่
ใช่
อืมอ่ะเลิศอ่ะซึ่งเพลงเพลงนี้นะแจ็คพอตหลายๆคนน่าจะได้ฟังแล้วเราได้ฟังแล้วจริงๆเราก็คุยกันไปแล้วด้วยเราก็คุยซ้ำอีกรอบได้ไม่เป็นไรคือเพลงเพลงนี้เหมือนจะกลับเข้ามาสู่แบบยุคคลาสสิก
ฟังแล้ว
โฟร์อีฟ มันเป็นความแบบระเบิดระเบ้อความแบบรุนแรงความแซ่บอะไรอย่างนี้
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับเพลงเพลงนี้กับการที่แบบกลับมาเต้นแบบสับๆอย่างนี้
ตาออมไหม
ตัวแทนหนึ่งคนค่ะอ่ะออมใกล้ๆพี่อ่ะ
เออว่าตาออมได้ ตาออมชอบเพลงนี้ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ชอบมาก
ใช่
ตั้งแต่ฟัง demo แล้วแล้วก็ชอบแล้วก็เป็นครั้งแรกมั้งที่พูดกับทุกคนว่าแบบทุกคนชอบเสียงทุกคนเพลงนี้มาก แบบชอบมากรู้สึกว่าเหมือนเรากลับมาเป็น girl crush เราปิดด้วย girl crush บางอย่างแบบปังๆเดือดๆอะไรเงี้ยแล้วมันเหมาะสมมากเลยค่ะ
อืมอืม
ดีมาก
เลิศอ่ะปรบมือให้ตาออมครับ
ชอบ
กลับมาสับสับจริงๆสับขาสับแข้งบ้างสับต้นไม้บ้างสับงูไม่มีโอเคและที่สำคัญคำถามนี้ไม่ถามไม่ได้จริงๆบอกว่าใน เอ็ม วี Reaction เนี่ยใครได้ดูแล้วบ้างส่งเสียงกันได้ไหมฮะ เอ็ม วี Reaction ในช่อง โฟร์อีฟ จะมีอยู่คนนึงค่ะ ออกอาการกว่าเพื่อนเขาเลย อันนี้พี่อ่านตามสคริปต์นะครับพี่ไม่ได้คิดขึ้นมาเองอันนี้พี่อ่านตามสคริปต์นะซึ่งคนคนนี้รู้ออกอาการของคนอื่นเลยอยากให้เขาเล่าหน่อยว่า ให้เขาสารภาพมาเลยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ก็ออกอาการค่ะ
ไม่ อาการอะไรก็ก็ก็
เดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อน
เดี๋ยวก่อนเลย
อ๋อ
แล้วเรื่องคำถามเลยนะคะ
อ๋อสุดอ๋อคนนั้นคือไม่เหรอเขาไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ไม่ก็ก็เซอร์ไพรส์ละค่ะเซอร์ไพรส์เหมือนทุกคนจริงๆก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วรอบหนึ่งวันถ่ายแล้วก็เซอร์ไพรส์อีกรอบ
อ่า
ตอนดู เอ็ม วี ก็มันมันออกมาดีใช่ไหมล่ะคะแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นก็ทุกคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันถูกไหมที่แบบมีน้องแพทมา เอ้าไม่ตอบ
ทุกคนเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะเราเราไม่ใช่คนเดียวเราไม่ใช่คนเดียว
เออ คำถามสุดท้ายคือวันนี้คนคิดท่าเขาอยู่แถวๆนี้ด้วยหนูเห็นอยู่แวบๆเขาอยู่ตรงนี้
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เขาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นั่งคุมอยู่ข้างล่างคือเงี้ยเขาบอกว่าในช่วงที่แบบมีการซ้อมท่าเต้นเพลงแจ็คพอตนี้ใหม่ๆครับทุกๆคนเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างใครเป็นผู้ request ท่าเต้นเดือดๆเหล่านี้และครูสายรู้สึกอย่างไรบ้างกับ performance ของพวกเราคะ ครูสายอยากตอบเหรอคะ <laughs> ไม่ใช่ครูสายอาจจะไม่อยากตอบแต่ว่าโจลินอาจจะอยากตอบค่ะ
โอ้ยวันนี้หนูกลับมานั่งเก๊กอย่างเดียวเลยไม่ได้
ขอบคุณโจลินค่ะอาอายลูกไป
เราไม่ได้ตอนว่าไงนะคะ เดินทางเต็มเดินทางเต็ม
ท่าเต้นสับๆนี้มันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ก็เหนื่อยค่ะ สายของหน้า เออ
ไม่ก็
เออเราเราไม่สามารถตอบตรงนี้ได้จริงค่ะถ้ายังมีสายตา
ตอบได้มาครูทรายมีงานอื่นวันนี้เขาไม่ได้มา
ไม่ อ๋อ
แปดแปดพัน
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆมันก็ดีแล้วก็ตรง
สนุก
อืม
ใจพวกเรา
สนุกใช่ใช่
อืม
แหละค่ะใช่
ใช่ พอได้ทำก็รู้สึกว่า เออ ร่างกายเราไปได้เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยในบาง
อ่า
ใช่
ท่าอะไรเงี้ย
อุ้ยแต่ว่าตอนเห็นภาพครั้งแรกอะทุกคนจะมีความแบบ อะไรนะคะ อย่างเงี้ยบ่อยมาก
ใช่ ยืนอยู่ดีก็ลงไปวุบ
เออใช่อะ
ไม่หาย
อุ้ยแต่ว่าคนที่ request การตีลังกานี่ทางนู้นนะคะ
คนไหนสารภาพออกมาค่ะ
สายตาเราว่า
<laughs> เธอเธอ member เธอมีแค่นี้ตรงไม่มีแล้วหมดแล้ว
เปล่าคือตอนแรกเราแบบเรารู้สึกว่ามัน soft เกินไป
อื ม
เพราะว่าไม่คือที่จริงเขาก็แบบส่งท่าอะไรมาให้ดู แต่ว่าตอนที่เราได้ยินเพลงแบบที่พี่ตาออกพูดเรารู้สึกว่าเพลงนี้อ่ะมันต้องมี break dance ที่แบบเต้นเดือดๆแล้วเรารู้สึกว่ามันคือ
อืม
another level ของ four eve แล้วที่จะไปขั้นนั้น เราก็เลย request ว่าโอเคเพลงนี้เราขอแบบเพิ่ม step จากเพลงก่อนหน้านี้ก็คือเราอยากได้ break dance ที่แบบ yo
เออ
เป็นไงล่ะ
ซึ่งแฟนๆเห็น break dance แล้วรู้สึกไงบ้างส่งเสียงมา เยี่ยมทุกคนชอบ break dance ของพวกคุณมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะแบ่ง airtime ให้อาอายกับฝ้ายลองพูดบ้างนะคะอ่ะให้พูดถึงเรื่องท่าเต้นละกันครับอาอายกับฝ้ายครับ
อ่ะฝ้ายเอาละอ่ะพี่ฝ้าย
อ่ะไม่ได้เลย
นะก็เดือดดีค่ะ ก็ถ้าเต้นครั้งนี้ก็สนุกดีค่ะ
เออ
แล้วรู้สึกว่าแบบว่าได้กลับมาแบบว่าเต้นเดือดๆอีกครั้งจากที่ห่างหายไปนานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่ามีความสะใจและความมันในท่าเต้นนั้น
จริง
รู้สึกว่าพี่ชายสะใจที่สุดในการซ้อมท่าเต้น อะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งพี่ confirm เรื่องนั้นพี่ซายน่าจะสะใจสุด
จริง
จริงไหมแต่ว่า เอ็ม วี นี้ยายฝ้ายเขาแซ่บเนาะว่าไหมทุกคน
จริง
ว้าวมากเวอร์
ได้โปรดเรียกนางว่านาน่า
นะเออ
เปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อ
ใช
จะไปเรียกก่ล้วยเกยอะไรไม่มีนี่คุณนาน่านะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันที่แบบว่า เออนางแบบแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นแบบสาวแซ่บก็คือแบบเฮ้ยอยู่อเมริกาชื่อนาน่า
อืม องค์ลงองค์ลง
กลับ กลับไทยมาชื่ออีกล้วย
เปลี่ยนชื่อปุ๊บดัง
เปลี่ยนชื่อไวมากมันมันค่อนข้างแตกต่างกัน
เออ ใช่ไม่ต่อใดๆก็ตามก็คือ เจ ไฟ โฟร์ อี ตรงนี้ค่ะ
เย้อ่ะอ่ะไอ
อาไออาไอเราอย่างนี้ไหมคะอาไออยากพูดอะไรพูดเลย
อ่ะ อ่ะอย่าพูดพูดเลยเป็นเป็น free speech ค่ะ
ใช่
เออเออสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน PUBG Mobile เอ็กซ์ โฟร์ Eve นะคะ ขอบคุณค่ะ
คำถามแรกนะคะเพลงนี้มีหลายๆ element ของ PUBG Mobile มาใส่แต่ละคนมีท่อนที่ตัวเองชอบเป็นพิเศษไหมคะอืมอ่ะให้พี่ให้อายตอบก่อนเลย
โอเคค่ะ หนูคิดออกพอดี หนูชอบอะไรอ่ะ
อ่ะ
เข้านิดนึงเอาไมค์เข้าไป
เอาเข้านิดนึง ฮัลโหล เยอะไปลูก หนูชอบท่อน No more safe zone แล้วก็อู้ค่ะ
อ่า
อ๋อ ชอบคำว่าอู้ เออใช่
พี่ขอแบบมีจังหวะแล้วมีแบบ
เออ
no more safe zone อู้
No more safe zone อู้
เออ เลิศเลิศมากอ่ะคนอื่นๆมีท่อนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ ในแบบท่อนที่มี element ของ PUBG Mobile เข้าไปในเพลงเพลงนี้
ท่อนพันไง
อืม
เออ winner
ท่อนพัน winner winner chicken dinner ค่ะเพราะว่าเรามาเพื่อเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว
เออ
ไม่จริงๆอะพันชอบกินไก่ก็เลยชอบ
อันนี้จริงอันนี้ confirm
อันนี้จริงอันนี้
ความจริงเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
โธ่
เฉลยเลย
เฉลยเลย อ่ะคนอื่นๆมีอีกไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่จะข้ามไปข้อต่อไปคำถามจากทางบ้านข้อที่สอง
ค่ะ
ค่ะ
โอเคแป๊บนึงนะกระดาษมันเล็ก ถ้า อุ้ยทำไมฉันดูยาวจังเลยอะสายตาฉันยาวเหรอ ถ้าเลือกคู่เล่นเกมได้จะจับคู่กับใคร ในเจ็ดคนนี้ เริ่มที่ฮันน่ากันเลยฮันน่าอยากจับคู่กับใคร
เอาละ พี่อยากจับใครอ่ะ
อ๋อ
ทุกคนเป็นภาระเหรอ
เออเดี๋ยวหนูเนี่ยจะเป็นภาระพี่แหละผู้เล่นคือจับกับใครก็ได้ แต่ว่าอยากจับกับตัวเอง เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่า ชอบลุยคนเดียว ชอบแบบคนเดียว
อ่า
ไม่ชอบรอใคร ไม่ชอบให้ใครต้องมาสั่งจะทำคนเดียว เมื่อกี้เล่นหลังเวทีฉันก็ได้ที่หนึ่งนะ
เลิศ <laughs> ฝ้ายครับ อยากจับคู่กับใครหนึ่งคน
ก็พี่พี่โจพี่โจเล่นกับพี่โจ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุยกันแบบเอ้ยยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้ากันได้อยู่
อ่า เข้ากันดีเข้า
ได้
ได้อยู่
กันได้ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า ใช่ โอเค อ่ะ ต่อไปครับโจลินอยากจับคู่กับใครเอ่ย
เออมาไอก่อนไหมคะ มาไอก่อน
ว่าไงนะคะขออีกรอบ
อ่ะอ่ะอายก่อนนะอายก่อน
อ่าได้ปะอ่าโจค่ะ
อยากจับคู่กับใคร
อยากจับคู่กับใคร
อยากจับคู่กับใคร ปกติก็เล่นชวนฝ้ายเล่นค่ะ
ในเกมในเกม
อ่า
แต่ว่าเล่นกับออมก็จะแบบ
พี่ออมด้วย
ได้อวดรถนิดนึง
เออ
ก็จะมันหน่อย
เฮ้ยวันนี้วันนี้เขามีวันนี้เขามีตอนเล่นตอน
ใช่ใช่ใช่
ฉัน
พัก
เฮ้ยเดี๋ยวได้
เอาละ
ตอนเล่นตอนพัก
อวดเดี๋ยวได้อวด
เอาละฉันตื่นเต้นเลยฉันรอดู
เลย มันจะมีล็อบบี้ตอนรอก่อนเข้าเกมพี่
เออเออเออ
แล้วมันจะมีแบบรถ drop ลงมาหนึ่งคัน
ใช่
แล้วทุกคนก็ไปลุมตรงรถคันนั้นแต่ทุกคนไม่สามารถขับได้
ใช่ ขับได้เพราะว่าเป็น
เพราะ
เออ
ของเขา
เพราะว่าหนูเป็นเจ้าของหนูก็จะขับได้คนเดียว
เป็นรถของเขา เขาเป็นเจ้าของเซิร์ฟคนเดียวในนั้น
ใช่
แล้วเขาก็พูดมาว่า ไม่มีใครขับได้หรอกเนี่ยรถ
เออ
เออทุกคนก็ขับเลย
อ่ะฉันว่าเดี๋ยวช่วงเล่นเกมต้องมีการเอาจริงเอาจังกันเกิดขึ้น โอเคขอบคุณโจลินครับอ่ะต่อไปอาไอครับจับคู่เล่นเกมกับใครดี
คู่กับ อืม พี่ไมค์แล้วกันค่ะ
อ่า พี่หมายดูนะงงๆว่าหรอจับกับฉันจริงหรอ
หนูรักแม่ หนูรักแม่ เป็นลูกที่ดี
จริงไหมครับพี่มาย เฮ้ยเธอเธอเก็บหน้าหน่อยทุกคนดูออกหมดแล้ว
จะได้รู้ไปเหรอ
ทุกคนดูออกหมดเลย อ่ะพี่มายอยากคู่กับใครครับ
เอ่อ จริงๆนึกถึงสองคนค่ะ
อ่า
นึกถึงโจ กับ ตาออม
อ่า
อย่างอย่างเอ่อโจค่ะ คือเรารู้สึกว่าโจแบกได้แน่ๆ เราเป็นภาระ อย่างแน่นอนแต่แต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเฮ้ยเราเล่นไม่เก่งเราจะไปแบบทำให้ศักดิ์ศรีเกมเมอร์ของเพื่อนเป็นป่นปี้หรือเปล่า
แย่
เออ แย่นะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไปกับออมอะเราอาจจะแบบไปแบบด้วยความบันเทิงนั่งอวดรถอ๋อเครื่องบินอะไรไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ของแรงอะไรอย่างงี้
เออก็อาจจะแบบไม่รู้ไงค่ะแต่รู้สึกว่าน่าสนุกถ้าเล่นกันสองคนนี้
อ่าขอบคุณพี่ไมค์ครับพันครับ
ใช่
พันอยากคู่กับฝ้าย
อืม
เพราะว่า อุ๊ยอะไรกันอิจฉาละสิ ไม่ทุกคนขอขยายความก็คือว่า หลังหลังเวทีใช่ไหมเมื่อกี้ก็เล่นแล้วแบบว่าเราก็ด้วยความที่แบบเราไม่ใช่สายเกมสักเท่าไหร่เราก็จะมีความแบบอ่องๆบางทีก็โดนเขายิงมาปุ๊บมึนฝ้ายก็จะแบบพันอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวไปแบกให้เหมือนแบบเขาเป็น
อ่า
the แบก
ใช่ซึ่งล่าสุดเพิ่งเล่นด้วยกัน
เออ
ฝ้ายก็แบบเฮ้ยพันอยู่น้องอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปแบกเดี๋ยวไปแบก
เย้
นี่ เออ ไปเลยพี่เข้าวงก่อนนะ
ไม่พี่โจแบบพันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแหละ
ไปเลยไปเลย
อะไรไม่รู้ฉันขอเข้าวงก่อนอ่ะสุดท้ายครับตาออม
ค่ะ
หลายคนเขาอยากคู่กับคุณแล้วคุณอยากคู่กับใคร
หนูว่า เนี่ยสองคนเนี่ยไม่พันก็พี่ใหม่
อ่าเพราะว่า
เพราะว่าจริงๆอ่ะ ไม่จริงๆอ่ะหนูเป็นแบบพันหน้าหนูหนูชอบเล่นคนเดียวคือถ้าสมมติว่าคู่กับสองคนเนี้ย
อืม
อ๋อก็คือ
เขาน่าจะตายไวก่อนแล้วเราก็จะได้เล่นคนเดียว
ปรบมือให้ตาออมครับ นั่งเก้าอี้ไม่ได้แล้วเลยอ่ะ ทำไมเราถึงตอบคำถามแบบนี้ได้ด้วยอ่ะเลิศ ชอบชอบชอบเราก็เลือกเพื่อนที่อ่อนที่สุดเพราะว่าเราจะได้ไปเล่นคนเดียว
คือยังไงคือคือยังไงคือเธอต้อง
เมื่อกี้พันธุ์อุตส่าห์ดีใจนะ
เออ
พันดีใจมากที่ตาออมเลือกนะเมื่อกี้
อย่างน้อยพี่ก็เลือกไงอย่างน้อยพี่ก็เลือกพันไง
อุ๊ย
เลือกทำไมเลือกไปทิ้งไง
อุ้ย อุ้ยเขาเสียใจอ่ะ
งง งงว่าตัวเองพูดอะไรไป อะไรนะ โอ้ยกูก็โดนนี่หว่าลืม
โอเคครับอ่ะ ทีนี้เมื่อกี้เขาก็เล่าเรื่องมาแล้วนะเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ตาออมเขามีแบบรถ drop ลงมาเป็นของตัวเองหรือแบบฝ้ายเป็นแบบ the แบกทีนี้มีใครแบบว่ามีแบบว่า ประสบการณ์หรือเรื่องเล่าตึงๆของเพื่อนในเกมบ้างทั้งเจ็ดคนนี้แบบว่าในเกมวีรกรรมในเกมอะไรอย่างเงี้ย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
พี่พันธ์ค่ะ ตอนที่แบบว่าเล่น พับจี กันอยู่ ทุกคนปกติลงมาจะเก็บปืนก่อนใช่ไหมคะ
อืม
แต่พี่พันธ์ค่ะทุกคน เขาไม่เก็บปืน แต่เขาเป็นสายบู๊ด้วย เขาเป็นสายบู๊แต่เขาไม่เก็บปืน รู้ไหมเขาทำอะไร เขาชก <laughs> วิ่งไป
ถามว่าตายไหม ตาย ไม่ได้หมายถึงเขาตาย พี่พันตาย
ไม่งงไม่คือพันก็แบบยังใหม่ไงเพราะว่าพันก็อาจจะลืมไปว่า
อ๋อ
พับ จีอ่ะ
อ๋อมีปืน
เป็นเกมยิงปืน
เออ
เนาะถ้าเราจะหมัดมวยแล้วก็อืมยังไงอยู่
ตอนแรกเราก็แบบเออกะเอามั่นใจเลยแบบเฮ้ยไม่ต้องใช้ปืนก็ได้ ปรากฏว่า มันมีปืนไง
เออ
เออ
ตายเลย
พันเป็นสาย martial art ชอบแบบเล่นแบบต่อยมวยต่อยตีอะไรต่างๆเออ
ใช่ martial art เฮ้ยแต่ว่าหนูพูดของตัวเองได้ไหม
ได้ได้สิได้สิ
แต่ว่ามัน เหมือนเป็นการประกาศความอัปยศของตัวเองอยู่นิดนึงอะ ทุกคนค่ะทุกคนเคยเออด้วยความที่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเกม พับ จี มันคือเกมยิงปืนเนาะ
อืม
มันก็ยิงปืนระยะไกลตายในระยะไกลแต่ว่าครั้งแรกที่เราเล่นค่ะสมัยนู้นเล่นกับเพื่อน
ค่ะ
ก็คือตายโดยการที่เราวิ่งหลบปืนเข้ามาในบ้าน
อืม
แล้วจังหวะที่ตายก็คือจังหวะเปิดประตูปุ๊บแล้วในมุมอ่ะก็คือตัวละครอีกตัวหนึ่งอ่ะจ่อปืนตรงหน้าเราอีกอะ ทุกคน ก็คือเพิ่งรู้ว่าเออระยะปืนมันสั้นๆก็ได้เนาะเออคือแบบยิงไกลๆกันนิดนึงก็ยังดีให้มันรู้สึกว่าเออฉันแบบโดนยิงไกลๆตายไม่ใช่จ่อยังไงก็ตายอ่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะก็เลยก็เลยเป็นเอ่อประสบการณ์ ความอัปยศครั้งหนึ่งของไมค์
ปรบมือให้พี่ไมค์ครับหลายๆคนก็จะเคยเจอตามมุมต่างๆตามแบบหรือประตูหลังบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนพวกเนี้ยใจมันเด็ด
ขอบหน้าต่าง
เนาะ ขอบหน้าต่างต่างๆหรือแบบเออยืนอยู่ตรงนี้เล็งอีกสามกิโลข้างหน้าแล้วก็งงว่าฉันตายได้ยังไงงง
ขอบ
เออ
ไม่เห็นตัว
ใช
รอบหนึ่งได้เรื่องหนึ่งได้ไหม
่
อะไรนะ
เมื่อกี้เพิ่งเล่นกัน
อ่ะเมื่อกี้เพิ่งเล่นกัน
คน เล่นอยู่นี่นี่เดินนี่เดิน happy shopping ลงของมีแหล่งเราลงนี่มีแหล่งมีของเยอะลงอยู่ดีปังเฮ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนไฟไฟไฟโดนยิงโดนยิงโดนยิงอยู่ไหนพี่อยู่ไหนไม่รู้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 ตายตายก่อนตายคนแรกไฟเฮ้ยพี่อยู่ไหนอยู่ไหนตายด้วย เฮ้ยอะไรอะอะไรตายด้วยไอ้ไฟบอกพี่มันล่องหนมันล่องหน พี่มันล่องหนมันล่องหนนึกว่าบ้าไม่ใช่
ไม่รู้อยู่ไหนอะพี่
ไม่มันตอนแรกไม่เห็นเลยพี่
อืม
มันซ่อนอยู่ตรงมุมดาดฟ้าแบบอย่างเงี้ยแล้วก็มีปืนอะจ่อมาอันเดียวอย่างเงี้ย ตาย
ตอนแรกก็นึกว่าแบบบั๊กหรือว่าอะไรสัก
ยกที
อ่า
อย่างเออแบบล่องหนล่องหนอ๋อมันหมดละ
ไม่ได้เลยพวกเธอ และนี่คือวีรกรรมของ โฟร์อีฟ ใน PUBG Mobile ครับปรบมือครับอ่ะคำถามสุดท้ายแล้ว ในบรรดาไอเทมทั้งหมดในเกม PUBG Mobile โฟร์อีฟ ชอบชิ้นไหนมากที่สุดคะ ใครก็ได้ใครก็ได้เป็นตัวแทนก็ได้
รู้ชอบเครื่องบิน
เฮ้ยกำลังจะบอกเลยว่า
เอ
ชอบ
อ
มีเหมือนกันเออ
skin เครื่องบินใช่
detail เขาเยอะดีพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีแบบชื่อ โฟร์อีฟ อยู่ตรงลำเครื่องบินด้วย
ใช่มีชื่อทุกคนเลย
ใช่
ใช่
skin เครื่องบิน
ใช่
อ่ามีใครชอบชิ้นไหนอีกคะ
อุ้ยหนูชอบไอ้นี่หนูชอบเพลงหน้าล็อบบี้
อ่า
คือเรายืนอยู่เราสะเรายืนอยู่เราทำนู่นทำนี่เราเปิดแจ็คพอตได้
เออ
เราเปิดแจ็คพอตแล้วก็เต้นตรงนั้นไปเลย หนูเปิดแบบวนเป็นชั่วโมงนะพี่เพลงหน้าล็อบบี้มันจะวนไปเรื่อยๆใช่ไหมหนูก็เปิดหน้า PUBG หนูก็วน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 อยู่นะ
เลิศแล้วหนูไปฟังใน YouTube ไหมลูก หลอกหลอกก็ฟังในเกมอยู่ทำไมจะไปฟังใน YouTube ใหม่ต้องฟังใน PUBG Mobile สิ
เออได้ feel กว่า
เอออ่ะมีใครชอบที่ไหนอีกไหมครับ
ชอบชุด
นี่
น่ารักเนาะ
น่ารักจัง
โอ้น่ารักอ่ะ
อืมตัวนี้ชื่อว่า Barbie Box
ใช่
ใช่ จะมีแบบเข็มขัด four E
อ่า
น่ารัก
ใช่แต่น่ารักน่ารักจริงชุดเนี้ยน่ารักมาก